Violet Voltier V ค่ะ มาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่พ่ออ่านนางเอกเป็นชื่อ Violet แล้วเป็นผู้หญิงที่แบบ independent มาก very feminist ในยุคที่แบบ ยังไม่ได้ทันสมัยขนาดนี้ค่ะ 10 ตุลาปี 1993 ค่ะ อายุ 26 น้ำหนัก 44 ส่วนสูง 158 ค่ะ คิดว่าโอเคค่ะ <laughs> ชอบความ positive ของตัวเอง ไม่ชอบเวลาตัวเองคิดมาก เอาที่เราพอใจค่ะ ที่เราสบายใจ ไม่ชอบกินสับปะรดค่ะ ชอบกินสปาเกตตี้ซอสที่แบบเป็นมะเขือเทศทั้งหมดค่ะ ดูหนังค่ะ นาตาลีพอร์ตแมนได้ไหม เลนี่ก็ดูเป็นทรงบอยแบนด์ปะ แบล็คพิงค์ <laughs> น่าเป็นรูปแคปหน้าจอ Spotify ลงเราแบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ <laughs> ชอบที่มันแบบทะมัดทะแมงไปง่ายกางเกง เสื้อแต่ก็ชอบโป๊นิดนึงค่ะ brush ครีมที่เอามาทาแก้มกับปากได้อะแล้วจะรู้สึกว่าใช้ทุกอย่างบนหน้าอันเดียวเลย Chanel Mademoiselle แบบ อินกับเพลง Brassard ค่ะ <laughs> เป็นสถานที่ที่ฝรั่งเศสวีได้ไปเที่ยวเมืองนั้นมา เราได้ไปทำกิจกรรมเยอะมาก เราเลยรู้สึกว่าขนาดแค่นั้นมันยังแบบโรแมนติกมากในการใช้ชีวิตอะถ้ามันมีความแบบโรแมนติกกับความรักเข้ามาด้วยจริงๆ มันน่าจะแบบโคตรโรแมนติกเลย น้องวีอะเป็นช่วงแรกๆที่เริ่มไปโรงเรียนแล้วเป็นครั้งแรกๆที่เริ่มไม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็แบบไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหมได้ก็เลยไปต้มน้ำแล้วให้ไอน้ำอะมันผุดขึ้นมาแล้วบอกให้น้องเอาหน้าไปอ่างพอแบบอุ่นแล้วก็แบบโอเคปิดทุกอย่างแม่น้องตัวร้อน แชร์เพลง Brassard แล้วหรือยังคะ
พี่วีแชร์ยังคะ
ไม่แชร์แล้วค่ะ
Who'd have thought that this would have turned into summer romance?